หน้ามันไม่มี shape อะค่ะ เอ้ยมุมนี้เรายังไม่สวยนะ หน้าเรายังไม่เป๊ะพอ เราก็อยากจะแบบว่าเออหน้าเราเป๊ะได้ทุกมุมอะสวัสดีค่ะ ฟองเบียร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนางแบบค่ะ ถ่ายเป็นแนวแฟชั่น มีเซ็กซี่บ้าง พอดีว่าเวลาออกกล้องเรารู้สึกว่าหน้ามันไม่มี shape อะค่ะ เราออกกล้องเราจะเห็นในกล้องของพี่ที่มาถ่ายแบบของเราอะค่ะ ว่ามุมนี้เป็นยังไงมุมนี้เป็นยังไงเรารู้สึกว่าเอ้ยมุมนี้เรายังไม่สวยนะ หน้าเรายังไม่เป๊ะพออะไรอย่างเงี้ยต้องคอยให้พี่ตากล้องคอยหามุมให้ เราก็อยากจะแบบว่าเออหน้าเราเป๊ะได้ทุกมุมอะค่ะ วันนี้ก็เลยมาให้คุณหมอช่วยดูให้ค่ะ ตอนทำรู้สึกจี๊ดๆนิดนึงแต่หลังทำก็ปกติเลยค่ะ ใช่ค่ะ พอส่องกระจกแล้วรู้สึกได้เลยว่าเห็นความแตกต่างก็คือช่วงตรงเนี้ยค่ะ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ที่เห็นจะชัดเลยก็คือช่วงร่องแก้มชอบมากๆเลยร่องแก้มคือตื้นขึ้น รู้สึกว่ามันแค่จี๊ดๆอะค่ะ ก็ไม่ได้เจ็บค่ะ เอาสักสองสามละกันค่ะ <laughs> คุณหมอมือเบามากๆเลยค่ะ คุณหมอจะคอยถามตลอดว่าเจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมก็คือไม่เจ็บเลยแค่รู้สึกจี๊ดๆนิดเดียวเองค่ะ ก็คือหน้าจอ Ulthera คือกว้างมากใหญ่มากก็คือสามารถทำให้มองเห็นนะคะชั้นผิวได้ชัดเจนด้วยค่ะค่ะอยากจะฝากถึงสาวๆนะคะ ที่อยากทำ Ultherapy Prime นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลอง ถ้าทุกคนกลัวว่าจะเจ็บไม่เจ็บเลยค่ะ ก็คือทายาชาก่อน แล้วก็ตอนทำรู้สึกแค่จี๊ดๆนิดเดียวเองค่ะ นี่คือหลังทำมาแล้วตอนนี้ก็คือปกติมากๆเลยค่ะ